พวกเรื่องฤทธิ์นี่ล่ะเฮ็ดให้พระวิปลาสเณรพวกนักปฏิบัติ
อือ เว้าเรื่องเรียนแล้วมันก็จำตอนนั้นได้ เจเตอร์มักย่างไปทั่ว ใช้ไม้เท้ากันงูไป
เออ
กันงูกันสัตว์สิมากัด แล้วก็ถือย่ามไปนำ เอาไว้จดบันทึก แล้วก็เอาไว้เอายาหม่องมาดม ก็ย่างทั่วป่าอยู่ย่างสำรวจไป เฮ็ดลมอิหยังไปก็เห็นแสง เห็นลม เห็นอิหยังต่างต่าง เฮ็ดไปโดนโดนมันก็บ่มีประโยชน์ ก็เห็นมันน่าเบื่อทีนี้มันบ่มีหยังเลย ฤทธิ์มีส่ำนี้บ่ เฮ็ดได้ส่ำนี้บ่วะ ดับทุกข์เจ้าของก็บ่ได้ เจ้าของก็ยังทุกข์อยู่คือเก่า มีฤทธิ์มันก็ช่วยหยังบ่ได้ ถึงสิเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็บ่สามารถดับทุกข์เจ้าของได้ มันก็บ่มีประโยชน์ ก็เลยหาว่าอิหยังที่มันสามารถเฮ็ดให้เจ้าของเบิดทุกข์ได้ ก็ไปพิจารณา อ๋อ นี่จุดเริ่มต้นเป็นจั่งซี้จำได้ พิจารณาหาความบ่เที่ยง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พิจารณาไปเรื่อยเรื่อย ทั้งปฏิจจสมุปบาท ทั้งอิหยังมันรวมรวมกันอยู่ เริ่มย่างจงกรม ย่างจงกรมแต่เตอคือการย่างเล่น ย่างอ้อมวัดอีก แล้วก็หลวงพ่อก็มาบอกตอนน่ะ ไปคุยกับหลวงพ่อ ย่างหลวงพ่อก็เห็นย่างอยู่ก็เลยมาถาม มาเว้านำ เรื่องการเดินจงกรม เพิ่นก็บอกให้เดินจั่งซั้นมันบ่มีสมาธิหรือหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า ให้ย่างกลับไปกลับมาก็ไปเฮ็ด ก็ย่างกลับไปกลับมา ตอนแรกนี่ย่างหม้องใดก็จำบ่ได้คือกัน อ๋อ จำได้แล้ว นี่หม้องนี้ แล้วก็มาหม้องนี้ แล้วก็หม้องพู้น ต่อไปก็ไปหม้องหน้าผาใหญ่ หน้าผาใหญ่นี่ย่างหลายสุดแล้วก็โดนสุด เพราะมันย่างได้ดีที่สุด มันโล่งนำ ในช่วงนั้นมันบ่ค่อยมีคน ย่างไปเรื่อยเรื่อย ก็มีเหตุการณ์หยังหลายอย่างหั้นล่ะ บ่เคยเว้าไปหลาย แล้วก็กลับมานั่ง ทีนี้มันสิค่อยค่อยก้าวหน้าขึ้นเรื่อยเรื่อย มันสิย่างขึ้น แล้วก็ตกลงมา แล้วก็ย่างขึ้น แล้วก็ตกลงมา แล้วก็ย่างขึ้นจั่งซี้
มันต้องเพียรพยายามแม่นบ่ หรือว่าเราต้องฝึกสติไปนำ
มันใช้ความพยายามหลายแรง
ฝึกซุมื้อซุมื้อ บัดนี้ความวิปลาสนี่มัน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 เกิดจากอิหยังของของส่วนมากที่ที่เณรสามารถที่จะแก้เจ้าของได้โดยที่บ่ได้เป็นหยัง
มันมีหลายโพดเว้ย มันหลายแรง
มัน
ย่างไปกลับไปกลับมาก็เป็นบ้าได้ นั่งไปก็เป็นบ้าได้ ย่างเล่นซื่อซื่อก็เป็นบ้าได้ ไปฟังคนอื่นเว้าซื่อซื่อก็เป็นบ้าได้คือกันอีก
มัน อ่ามันเป็นจั่งใด
ฮะ จิตปรุงแต่ง อวิชชาปัจจยาสังขารา มันสิเฮ็ดให้เกิดหลายขึ้นเรื่อยเรื่อย มันสิปรุงแต่งไปจั่งซั้นไปจั่งซี้ ปรุงแต่งหลายแรง มันก็มีหลายกว่าความปรุงแต่งนำอีก
หลายความปรุงแต่ง
เพราะว่าปรุงแต่งมันก็กลับมาหาตัวเจ้าของ มันก็บ่เป็นบ้า
เพราะว่าความคิดมันออกไปข้างนอกหรือว่า
อย่างเช่นพระนางอิหยังน่ะแหมที่เสียลูกเสียสามีเจ้าของเป็นบ้าน่ะ
ปตาจารา
เออ อิหยังสักอย่างหั้นล่ะ
นางปตาจาราแล้วก็นางกีสาโคตมีเนี่ยลูกตาย
ตัวนี้คือมันกลายเป็นความยึดมั่นกับความบ่รู้ มันเฮ็ดให้มัวหมองไปเบิด ตาก็แนมบ่เห็น หูก็บ่ได้ยิน
มันอื้ออึ้งไปเบิด
แม่นมันโอ้มัน
บ่มีทางออก
โอ้ วุ่นวายแรงทีนี้ ทุกอย่างนี่มันมั่วมันหมุนไปเบิด
ถ้าเว้าแบบนี้มันสิเกี่ยวแก่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า
อือ มันสิเกี่ยวกับตัวนั้นนำ
โรคซึมเศร้านี่
มันเกี่ยวกันเบิดเลยป๋า
มันแก้ได้บ่
ฮะ
พวกนี้มันแก้ได้บ่
แก้ได้ ทุกอย่างมันแก้ได้ มันมีทางแก้ของมัน
ด้วยการฝึกสตินี่บ่หรือว่ารู้ตัวเองเจ้าของมา
เรื่องโรคซึมเศร้านี่บ่
แม่นมันเป็นหลายซุมื้อนี้พวกพวกคนดังๆดาราอิหยังต่างๆนี่มักจะเกิดพวกนี้
มันเกิดจากความคิดหลาย โรคซึมเศร้า คิดหลาย คิดไปเอง พวกนี้
อืม
มันบ่อยู่กับตัวเจ้าของ
คิดว่าคนอื่นบ่รักคิดว่าอัน
ถ้าพวกดาราอิหยังพวกนี้คือมันมักเกี่ยวกับโซเชียลนำ
อืม
ถ้าเว้าถึงดารา มันมักโพสต์ลงโซเชียลอิหยังจั่งซี้ แล้วก็สิมี
คอมเมนต์
คอมเมนต์ มีคนเบิ่ง มีนักข่าวมาต่างต่างนานา มันก็เลยเครียด เครียด คิดหลาย
คิดหลายก็ซึมเศร้า
อ่า ทางที่ดีคือบ่ต้องไปสนใจอิหยังทั้งสิ้น คือบ่สนใจ มันก็ส่ำนั้น
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
มันก็บ่มีหยังแล้ว <laughs> มันก็บ่มีหยังแล้ว ก็คือบ่สนใจมันก็จบเลย
เออ
ก็บ่ซึมเศร้าแล้วก็บ่มีหยังทั้งสิ้น แต่บางเทื่อมันก็ยังติดอยู่ ถึงมันสิแก้ในเรื่องตรงนี้ไปได้ แต่เรื่องของความเป็นอดีตมันก็ยังอยู่อยู่ มันสิฝังอยู่ข้างใน มันแก้ได้ด้วยการบ่ยึดมั่น ก็คือมันสิรู้ตัวอยู่ว่ามันสิเป็นจั่งใด ถ้ารู้ตัว ถ้าคนรู้ตัว มันสิรู้อยู่มันเป็นจั่งใด แต่มันอยากเป็นจั่งซั้น
อืม
ทุกอย่างนี่มันดับไปเลยป๋า แต่เพราะความอยากมันยึดอยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้อยู่อยู่ ทุกอย่างเลย เหมือนกับพี่เต้ยหรือผู้ใดน่ะแหม
ตอบ
เออ พี่ต๊อบที่เพิ่นเคยเขียนเคยบอกมา ที่เพิ่นว่า
อย่าโกรธ
เออ มันอยากโกรธมันเป็นจั่งซั้น
อย่าโกรธบ่อยากให้มันบ่อยากให้มันหายโกรธ
นั่นล่ะคือความอยากที่เฮ็ดให้มันยึดมั่น แต่ที่จริงมันเซาไปแล้ว แต่เพราะมันมีความอยากอยู่ พอหยุดยึดมั่นปึ๊บมันก็ดับไปเลย มันก็หายพังทลายเบิด บ่สิเป็นความโกรธสิเป็นอิหยังก็ตาม